นะครับผม
แม่แม่จ๋า
จ๋าลูก
กลางร่มกันด้วยนะคะดูแลสุขภาพด้วย
อ่า ครับ
ไม่เป็นไรเลยนะคะ
เดี๋ยวไม่สบาย
ใช่ใช่หนูเข้าใจมากๆนะคะแต่ว่าหนูก็
เป็นห่วง <laughs> ฝนฟ้าเนาะนะครับผม
หนูโดนฝนหนูก็ไม่สบายเหมือนกันนะคะแล้วก็ป่วยหนักหลายวันเลยเพราะว่าแม่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าหนูเนี่ยไปดูแลไม่ได้
อ่า เออ จ้า นี่ต้นข้าวมีคนเดียว
รักแท้ดูแลไม่ได้
<laughs>
ขอบพระคุณมากเลยที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะนิดนึงก็ยังดีนะคะพอที่จะ
โอ้
เป็นร่วมสนุก
ครับ
กันได้นะคะค่ะ
เนาะนะครับผม
พ่อแม่กลางร่มกันด้วยนะคะ
โอ้โหขอบคุณจริงๆเลย
เมื่อกี้หนูจะพูดว่าอะไรอ๋อหนูจะพูดว่าคุณฝนจ๋า
จ๋าลูก
ทำพ่อแม่หนูวิ่งหนีหมดเลย
<laughs>
วงแตกเลยเมื่อกี้กำลังมันเลย
เออ เออ วงแตกเลย
อ๋อบอกยังอยู่นี่ยังอยู่
ยังอยู่ นี่ครับผม
จะโกรธแล้วนะคะบอก
แม่แดงยังอยู่
ขอให้ฝนหยุด
ครับ
อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน
นี
เพราะว่าหนูพูดคำนี้บ่อยมากพี่ปิงเวลา
่ อยู่ในร่มสิก็พูดได้สิ
ใครอยากฟังพี่ปิงร้องเพลงบ้างส่งเสียงหน่อยจ้า เยอะเลยพี่ปิง
นี่เมื่อวานท่าม่วงรอดมางานหนึ่งแล้ววันนี้จะเอาให้ได้ใช่ไหม
ใช่สิเราแบบอยากร้องคู่กับคนหล่อ
อืม นี่นะครับผม
เชิญรับชมเสียงพี่ปิงได้ในงานหน้าค่ะ
ดีมากครับผม
พูดเล่นเอาเลยวันนี้
อ่ะ เอามา
ไม่ได้พี่ปิงต้องช่วยหนูร้องอย่าเพิ่งไปค่ะต้องร้องคู่กันก่อน
<laughs>
ใครอยากฟังเสียงพี่ปิงปรบมือดังๆหน่อยจ้า
เออเอา มา
แบกรักมาหน่อยใช่ไหมคะคนแบกรัก
ใช่ใช่
แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่สำคัญอย่าลืม
ทำไมลูก
ทิปพี่ปิงด้วยนะคะ เขามีแบบอย่างนี้ไหมพี่ปิงอย่างเงี้ยควักแล้วก็แบบ มีปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่โคโยตี้ลูก
<laughs>
นะครับผมแล้วก็ ผมเองบอกเลยเป็นความหวังของหมู่บ้านคารามายฮะ
ค่ะ ค่ะก็ต้องติปเยอะๆนะคะเพราะว่าเป็นติปรวม
<laughs>
พี่ปิงร้องไห้เลยร้องไห้ถ้ามันร้องเพลงเราไม่ได้อะเราก็ร้องไห้เลย
พ่อจ๋าแม่จ๋า อย่าลืมเมตตาเด็กคนนี้นะจ๊ะ เอามา
ค่ะเชิญรับฟังจ้า
หนูเมลนับแผ่นมาลูก
เพราะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวยังไม่ได้ร้อง
เอาเหรอ
อย่าเพิ่งปรบมือฮะอาจจะผิดหวังก็ได้ พอนุชให้รางวัลเราก็สบายใจ คิดว่าจะให้แต่แดนเซอร์ซะแล้วพอนุชเนี่ย แบ กรักมานา
เสียงปรบมือให้นักร้องคนหล่อ
นมานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งโหยเหงา เห็นมีแต่เจ้า เป็นเพื่อนตลอดเวลา
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคนจวบจนมาพบพี่ แรกเจอก็คิดไป ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า วันนี้ชะตาต้องกัน
เป็นเธอได้ไหม
ได้เลย
พี่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเราที่หมักไว้นาน ยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ รักดียังไง รักเธอจนตายจากกัน มาแล้วมาแล้วพี่ปิงเห็นยัง
อ้า
มาแล้ว
ว
ทั้ง 17,000 คนนะคะในช่องต้นข้าวสุปรียา
ขอบคุณคุณย่าครับผม
โอ้โหส่งหัวใจหน่อยจ้า
จ้า
ขอบคุณค่ะ
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเราที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดว ใจ แล้วดียังไง รักเธอจนตายจากกัน รักนะจ๊ะ
รักเหมือนกันจ้ะอย่าทิ้งพี่นะ พี่รับรางวัลก่อนลูก ขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆให้กับน้องต้นข้าวนะครับผม
เสียงปรบมือไม่มีค่ะ
ขอบ